สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บายคุณครูวรัตยาผาจันทึกค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3.4 โจทย์ปัญหาทศนิยม จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณและการหารทศนิยม 3 ขั้นตอนได้ค่ะ สิ่งที่ใช้ในการเรียนรู้ก็มีหนังสือวิชาคณิตศาสตร์สมุดปากกาแดงปากกาน้ำเงินและไม้บรรทัดเตรียมให้พร้อมเลยนะคะก่อนอื่นเรามาดูโจทย์นะคะเกี่ยวกับทศนิยมข้อนี้กันก่อนค่ะนักเรียนไม่ต้องจดใส่สมุดนะคะให้นักเรียนมาดูโจทย์ข้อนี้ว่าแนวคิดและกระบวนการวิธีทำเนี่ยจะทำอย่างไรบ้างค่ะมาดูข้อที่1ค่ะถังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ฐาน 4.5 ตารางเมตรและมีความจุ 6.75 ลูกบาศก์เมตรถังนี้สูงเท่าใดอีกครั้งนะคะถังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ฐาน 4.5 ตารางเมตรและมีความจุ 6.75 ลูกบาศก์เมตรถังนี้สูงเท่าใดค่ะมาดูแนวคิดกันก่อนนะคะเราก็แปลงโจทย์ให้เป็นรูปภาพค่ะมันจะได้สะดวกในการคิดนะคะ นักเรียนจะเห็นถังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่หรือไม่คะจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าใครจำได้ในชั้นป.5 นักเรียนจะรู้ทันทีเลยว่าอ้าวปริมาตรมันคือเรื่องปริมาตรนี่นาใช่ไหมคะบางคนก็จะจำสูตรปริมาตรได้เลยนะคะมาดูถังกันก่อนถังใบนี้มีความจุ 6.75 แล้วก็มีพื้นที่ฐานตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่คือพื้นที่ฐานที่เป็นสีแดงๆนะเป็น 4.5 ตารางเมตรใช่ไหมคะอันนี้คือพื้นที่ฐานใครจำสูตรได้บ้างคะว่าเรื่องปริมาตรถ้าเจอลูกบาศก์แบบนี้มีสูตรว่าอย่างไรคะ คุณครูทบทวนให้นะคะสูตรของปริมาตรปริมาตรก็คือความจุนี่เองก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงค่ะพื้นที่ฐานคูณสูงนะคะนี่คือสูงที่เราต้องการหา นะคะทีนี้โจทย์เขาต้องการความสูงใช่ไหมคะลูกนะคะเราก็ต้องมาสลับสูตรค่ะเอาความสูงมาและเท่ากับเราทำอย่างไรคะเอาพื้นที่ฐานมาหารทั้งสองข้างค่ะหารปุ๊บตรงนี้ก็จะตัดเหลือสูงอย่างเดียวแล้วก็จะได้เป็นความจุก็คือความจุหารด้วยพื้นที่ฐานใช่ไหมคะสลับสูตรเราก็จะได้แบบนี้นะคะพอได้สูตรแล้วเราลองมาแทนตัวเลขดูค่ะความสูงก็เท่ากับความจุเท่าไหร่คะลูก 6.75 หารด้วยพื้นที่ฐานเท่าไหร่คะ 4.5 ละ นี่คือแนวคิดเราจะใช้สูตรนี้มาตอบ ข้อนี้มาคำนวณกันนะคะเอาละลองดูนี่คือแนวคิดนะคะมาดูวิธีทำค่ะ วิธีทำเราก็จากโจทย์ให้อะไรมาเรานำมาเขียนเลยค่ะบรรทัดแรกเห็นไหมคะถังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ฐาน 4.5 ตารางเมตรและกำหนดอะไรมาให้อีกคะมีความจุ 6.75 ลูกบาศก์เมตรก็นำมาเขียนเป็นบรรทัดที่ 2แล้วจากนั้นดังนั้นทางนี้สูงเท่าไหร่คะดังนั้นทางนี้สูงจากแนวคิดใช่ไหมคะลูกแนวคิดก็คือนำตัวเลขนี้มาทำไมกันคะลูกเนี่ยค่ะแนวคิดจากเมื่อกี้นี้เอา 6.75 หารด้วย 4.5 ใช่ไหมคะ เราก็มาดูค่ะหากระดาษทดค่ะลูกมาตั้งหารกันนะคะนี่คือเรื่องทศนิยมใช่ไหมคะลูกการหารทศนิยมนี้ตัวอะไรห้ามติดจุดทศนิยมคะตัวตั้งหรือตัวหารคะลูกตัวหารใช่ไหมคะตัวหารห้ามติดจุดจากข้อนี้คือมัน 4.5 ดังนั้นต้องทำการเลื่อนจุดใช่ไหมคะเลื่อนไปกี่ตำแหน่งคะลูก1ตำแหน่งจะกลายเป็น 45 ใช่ไหมลูกจำได้ใช่ไหมคะเมื่อตรงตัวหารเลื่อน1ตำแหน่งตัวตั้งก็ต้องเลื่อน1ตำแหน่งเช่นกันก็จะกลายเป็น 67.5 นำมาหารกัน เราไปหารในกระดาษทดกันค่ะตั้งหารยาว 67.5 หารด้วย 45เอาแล้วนะคะลองดูเลยนะเริ่มเลยค่ะ45คูณอะไรได้67คะใกล้เคียงที่สุดก็คือ45คูณ1เป็น45ลบกันค่ะเหลือ2 7ลบ5เหลือ2 6ลบ4เหลือ2ต่อมาอยู่ดีเราจะดึง5ลงมาเลยได้ไหมคะไม่ได้ค่ะเพราะเจอจุดทศนิยมเราต้องใส่จุดด้านบนก่อนนะคะแล้วจากนั้นก็ดึง5ลงมาค่ะ กลายเป็น225เรามาหาค่ะว่า45คูณแล้วได้225คะ ครูขาหนูคูณไม่ได้หรอกค่ะแม่45หนูไงคูณไม่ได้หรอกค่ะไม่เป็นไรค่ะนักเรียนลองวิธีการดูนะคะอ่ะคุณครูก็จะลองสมมุติ45คูณอะไรเนาะมันจะกลายเป็น200ครูก็ลองใช้5ถ้า44 44มาคูณกลายเป็น160ใช่ไหมคะเราคิดแค่นี้ประมาณการก่อนแต่5 5 4 20เป็น200ใช่ไหมคะ ก็ลองดู5เลยค่ะ5 5 25ใส่5ทด2 5 4 20 22พอดีเลยเห็นไหมคะได้คำตอบเลยเราก็ไม่ต้องไปคูณตัวไหนแล้วนะคะมันพอดีดังนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นใส่5 45คูณ5ได้225ลบกันค่ะก็เหลือ0คำตอบออกมาได้แล้วค่ะลูก ได้อะไรคะคำตอบก็คือ 1.5 เรานำมาเขียนตรงนี้ได้เลยค่ะ 1.5 ออกมาเป็นเมตร เสร็จแล้วค่ะเราก็ตอบ 1.5 เมตรค่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนี่คือกระบวนการคิดการทำจากโจทย์ทศนิยมค่ะค่ะเมื่อนักเรียนดูวิธีการในการแก้โจทย์ปัญหาทศนิยมและนักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า118ค่ะนักเรียนจะเจอแบบฝึกหัดที่ 3.8 จะมีโจทย์ปัญหาอยู่3ข้อข้อ1 2 3เดี๋ยวเรามาดูข้อที่1กันก่อนนะคะนักเรียนก็ยังไม่ต้องจดใส่สมุดค่ะข้อที่1ให้นักเรียนมาดูวิธีการอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ ข้อ1สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านยาว 4.2 เมตรและมีพื้นที่ 23.52 ตารางเมตรต่ายต้องการทำรั้วรอบสนามหญ้าโดยเว้นช่องสำหรับเข้าออกกว้าง 2.75 เมตรต่ายต้องทำรั้วยาวกี่เมตรโอ้ถ้าอ่านแบบนี้คงจะไม่เข้าใจใช่ไหมคะลูกเพราะดูแล้วเหมือนโจทย์จะซ้อนแล้วซ้อนอีกเรามาเริ่มกระบวนแนวคิดกันก่อนเลยค่ะลูกทำไปทีละขั้นตอนจากโจทย์แรกนะคะมาดูวิธีการค่ะ แนวคิดนักเรียนดูที่สนามหญ้าก่อนเลยค่ะจากโจทย์สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่คือสนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะด้านหนึ่งยาว 4.2 เมตร ด้านนี้ยาว 4.2 เมตร ถูกไหมลูกประมาณนี้นะแล้วก็มีพื้นที่เท่าไหร่คะ 23.52 ตารางเมตรเห็นไหมคะเราแปลงโจทย์มาเป็นรูปภาพแล้วจะเห็นภาพเห็นความชัดเจนมากขึ้นทีนี้นักเรียนก็ต้องมาจำสูตรให้ได้นักเรียนเคยเรียนกันแล้วเนาะตอนชั้นป.5 สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าว่าอย่างไรคะลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกลองทบทวนดูเนาะสูตรในการหาพื้นที่ ข้อเมื่อกี้มันคือปริมาตรใช่ไหมคะพื้นที่ฐานคูณสูงแต่นี่คือพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีเท่ากับกว้างคูณยาวนะคะกว้างคูณยาวถึงได้พื้นที่ออกมานะดังนั้นตรงนี้ กระบวนการแรกเราต้องมาหาอะไรคะ เราได้แล้วด้านกว้างเหลือด้านอะไรคะลูกที่เราต้องหาด้านยาวดังนั้นสลับสูตรถูกไหมคะลูกสลับสูตรก็จะกลายเป็นยาวด้านยาวเท่ากับอะไรคะเอากว้างมาหารทั้งสองข้างใช่ไหมคะกว้างมันคูณอยู่ก็เอามาหารทั้งสองข้างเพื่อให้มันเหลือด้านยาว อันเดียวก็จะได้กลายเป็นพื้นที่ หารกว้าง ใช่ไหมคะลูกพื้นที่หารกว้างถ้าแทนค่าลงไปพื้นที่ก็คือเท่าไหร่คะ 23.52 หารด้วยอะไรคะลูกกว้างคือ 4.2 เนาะทำไมเราถึงจะต้องมาหาด้านยาว มันก็จะมีขั้นตอนต่อไปนั่นเองมาดูต่อค่ะ เราก็ต้องการหาด้านยาว เห็นไหมคะเมื่อได้ด้านยาวแล้วใช่ไหมคะตรงนี้ก็ด้านยาวใช่ไหมลูกค่ามันต้องเป็นไงกันคะเท่ากันส่วนด้านนี้ก็ทำไมคะด้าน 4.2 ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ด้วยเช่นกันคะอันนี้ก็ 4.2 เช่นกัน ใช่ไหมคะลูกเอาละโจทย์เขาว่ายังไงคะตายต้องการทำรั้วรอบสนามหญ้านี่เลยเขาต้องการทำรั้วรอบเลยนะคะเนี่ยปึ๊บที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยทำรั้วรอบ โดยทำไมลูกโดยเว้นช่องสำหรับเข้าออกกว้าง 2.75 อ้าวช่องอยู่ตรงไหนนี่ช่องต้องเว้นไว้ตรงนี้ไม่ล้อมรั้ว นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำรั้วได้นั้นก็คือเราก็ต้องทำไมคะนำรั้วทั้งหมดนี้มาบวกกันความยาวทั้งหมดนี้มาบวกกันแล้วลบออกด้วยช่องเข้าออกใช่ไหมลูกมาดูกันก่อนนะคะก็จะได้ว่าเราจะล้อมรั้วได้ยังไงก็เอาด้านกว้างมาบวกกับด้านกว้างหรือ 4.2 คูณ 2 ก็ได้นะ แล้วก็มาบวกกับด้านยาวด้านยาวมีกี่ด้านล่ะ2ด้านด้านยาวยาวบวกยาวเพราะเรายังไม่ได้หาใช่ไหมด้านยาวบวกด้านยาวแล้วยังไงคะการที่จะล้อมรั้วต้องมาทำไมคะตรงนี้ต้องล้อมไหมประตูเข้าออกไม่ต้องล้อมเมื่อไม่ต้องล้อมแปลว่าต้องลบอะไรออกไปคะลบ 2.75 ออกไป นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าต่ายต้องทำรั้วยาวเท่าไหร่นี่คือแนวคิด เราก็จะได้คำตอบ ออกมาทันทีนะคะจากโจทย์เราจะค่อยๆทยอยออกมาเป็นรูปภาพแล้วหาทีละขั้นตอนนะคะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนก็ย้อนดู YouTube อีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะว่าที่มามันเป็นยังไงนะ ลองฟังบ่อยๆซ้ำๆนักเรียนก็จะเข้าใจเองนะคะ จากแนวคิดเราก็มาแสดงวิธีทำค่ะลูกเรามาดูวิธีทำกันค่ะเมื่อกี้เราได้แนวคิดใช่ไหมคะแนวคิดมานะเราเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนวิธีทำค่ะโจทย์มาอย่างไรเรานำมาเขียนยาวเลยค่ะลูก นะคะในบรรทัดแรกนะคะทีเดียวไม่ต้องแยกเป็น2บรรทัดก็ได้นะคะและจากนั้นเราก็ต้องมาหาอะไรกันคะพื้นที่ใช่ไหมคะลูกสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาวเห็นไหมคะตามขั้นตอนนี้ แนวคิดเลยเนาะสูตรพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างคูณยาวแต่เราต้องการหาด้านยาวก็สลับสูตรได้ก็คือยาวก็เท่ากับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหารด้วยกว้างนะคะเราก็จะได้ความยาวแทนค่าลงไปค่ะ 23.52 หารด้วย 4.2 นะคะเอากระดาษทดขึ้นมาค่ะลูกเช่นเดิมค่ะตรงนี้ตัวหารห้ามติดจุดต้องเลื่อนจุดไป1ตำแหน่งก็กลายเป็น42ใช่ไหมคะนักเรียนเขียนตัวเล็กๆได้นะคะในสมุดได้เลยแล้วอันนี้ก็เลื่อนมา1ตำแหน่งก็กลายเป็น235ใช่ไหมคะลูกจุด2เอาละทีนี้เราก็ไปตั้งหารในกระดาษทดกันค่ะหารยาว 235.2 แล้วหารด้วย42ค่ะเริ่มเลยนะคะ42อะไรได้2ไม่ได้ขยับมา23ก็ไม่ได้ขยับมาเป็น235มาดูกันค่ะ12คูณอะไรได้235ครูขาหนูท่องไม่ได้ค่ะก็เช่นเดิมค่ะลูกเราก็ยังไม่ท่องนะคะเราก็มาดูมาคิดก่อน4คูณอะไรได้5 4คูณอะไรได้200ใกล้เคียงที่สุดก็5ใช่ไหมลูกเอา5มาคูณใช่ไหมคะ5 4เป็น20มันก็ได้เป็น200เพราะฉะนั้นเราลองมาดู5กันค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถทำแบบนี้ได้5คูณ2เป็น10ใส่0ทด1 5 4 20อีก1เป็น21เห็นไหมได้210ยังไม่เกินเราก็ลองมาหาอีก1อีกตัวค่ะเป็น6ดูซิว่า6จะเกินไหม6 2 12ใส่2ทด1 6 4 24อีก1เป็น25เอาละเกิน6เกินใช่ไหมคะดังนั้นต้องใช้5มาเลยค่ะก็เป็น5 42คูณ5เป็น210ลบกันค่ะ5แล้วก็2เจอจุดทศนิยมทำยังไงคะลูกก็ไปข้างบนแล้วค่อยดึง2ลงมา เอาละ42คูณอะไรคะแล้วได้252อ้าวนี่ไงเห็นเลยไม่ได้หาเลยใช่ไหมลูกคูณ6ได้252มาใส่ได้เลยค่ะ12คูณ6ได้252พอดีเลยค่ะ ก็ลบกันเหลือ0ดังนั้นตรงนี้เรานำคำตอบมาใส่คือ 5.6 ใช่ไหมคะเอามาใส่เลยค่ะ 5.6 ความยาวเป็นเมตรค่ะ อันนี้เราได้ความยาวแล้วใช่ไหมคะลูกเราก็มาต่อค่ะพอเราได้ความยาวแล้วเนี่ยเราได้ความยาวแล้วนะคะเราก็มาหาสิคะว่า และมีความยาวรอบสนามเท่าไหร่เราก็นำด้านกว้างบวกด้านกว้างยาวบวกยาวใช่ไหมคะจากที่แนวคิดของเรากว้างเท่าไหร่คะ 4.2 บวก 4.2 บวก 5.6 บวก 5.6 คุณครูขอลบตรงนี้ก่อนนะ นี่คือรอบสนามใช่ไหมคะ เราได้แล้วจากแนวคิดเมื่อกี้นี้ใช่ไหมลูกนี่คือ 4.2 ด้านนี้ก็ต้องเป็น 4.2 แล้วก็เราหาด้านยาวได้แล้วคือ 5.6 อันนี้ก็ 5.6 นำมาทำไมกันคะลูกมาบวกกันเลยล้อมรั้วนำมาบวกกันนะคะเส้นรอบบวกเส้นรอบรูปนะเอามาบวกกันทั้งหมดลองบวกกันเลยค่ะในกระดาษทดนักเรียนลองบวกกันได้เลยนะคะ นักเรียนได้เท่าไหร่คะลูก น่าจะได้แล้วคือ 19.6 เมตรนั่นเองนะคะนี่คือ 19.6 เมตรบวกกันเสร็จแล้วแต่ถามว่าล้อมรั้ว 19.6 เมตรไหมไม่เพราะเขาบอกว่ายังไงคะจากโจทย์จะต้องทำไมลูกเว้นช่องเข้าออก 2.75 นี่ไงจากแนวคิดเราก็นำ 19.6 มาทำไมกับช่องเข้าออกตรงนี้คะ 2.75 นำมาลบกันใช่ไหมคะลูกมาเขียนต่อเลยค่ะ คุณครูลบตรงนี้นะ เว้นช่องนะคะต่ายทำรั้วโดยเว้นช่องเข้าออกกว้าง 2.75 เมตรเพราะฉะนั้นคำถามว่าต่ายต้องทำรั้วยาวเท่าไหร่ดังนั้นต่ายต้องทำรั้วยาวเอา 19.6 มาทำไมกับ 2.75 คะนำมาลบกันค่ะนะคราวนี้เดี๋ยวคุณครูจะลบให้ดูในกระดาษทดนะคะว่าวิธีการลบทศนิยมทำอย่างไรเป็นการทบทวนแต่หลายคนน่าจะจำกันได้นะคะหลักตรงหลักจุดตรงจุดใช่ไหมลูกมาดู 19.6 ลบด้วย2 2คือหลักหน่วยหลักหน่วยตรงกับเลข 9จุดตรงจุดคือจุดทศนิยมตรงกับจุดทศนิยม7เป็นตำแหน่งที่1ก็7ตรงกับเลข6แล้วก็5แบบนี้ ครูขาข้างบนไม่มีเลขอะไรเลยค่ะเว้นว่างไว้ ดังนี้ตรงนี้นักเรียนสามารถใส่ศูนย์ได้เลยค่ะ นะคะมาเริ่มเลยค่ะ0ลบ5ไม่ได้ยืม6เป็น10 10อันนี้เหลือ5 10ลบ5เหลือ5ใช่ไหมคะลูก5ลบ7ไม่ได้ ยืม9 9เหลือ8 5ก็เป็น10 15ลบ7เหลือเท่าไหร่คะ15ลบ7ก็เหลือ8นั่นเอง เจอจุดใส่จุดไม่ต้อง2จุดนะเจอจุดใส่จุด8ลบ2เหลือ6นะคะแล้วอันนี้ก็เป็น1ลงมาได้เลยไม่ได้ลบกับอะไร 16.85 นำมาเขียนในคำตอบได้เลยค่ะ 16.85 ความยาวเป็นเมตรเสร็จแล้วค่ะตายต้องใช้รั้วทำรั้วยาว 16.85 นะคะให้นักเรียนลองศึกษากับวิธีทำอีกครั้งหนึ่งถ้าใครยังไม่เข้าใจนะคะแล้วลองกดย้อน YouTube ไปอีกรอบหนึ่งฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันลงสมุดกันค่ะโจทย์ข้อที่2นะคะให้นักเรียนเริ่มทำลงสมุดทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะนักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์ค่ะนะคะเราจะเริ่มที่แนวคิดกันเลยค่ะ จากโจทย์ ออมสินนำน้ำมะพร้าว20 ลิตรบรรจุขวดขวดละ 0.25 ลิตรแล้วขายขวดละ15 บาทและขายหมดถ้าออมสินลงทุนไป 505 บาท 50 สตางค์เวลาอ่านนะคะแต่ถ้าอ่านเป็นทศนิยมก็เป็น 505.50 บาทเนาะจะได้กำไรเท่าใดเอาล่ะค่ะเราก็มาดูแนวคิดกันค่ะเริ่มเลยนะคะตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดนะคะแล้วก็ปากกาแดงปากกาน้ำเงินไม้บรรทัดให้พร้อมเลยค่ะเขียนแนวคิดเลยค่ะแล้วขีดเส้นใต้2เส้นพร้อมๆกันค่ะ เมื่อเขียนแล้วเราก็มาเริ่ม อันแรกกันเลยนะคะออมสินนำน้ำมะพร้าว20 ลิตรนำมาเขียนเลยค่ะ นะคะตีกรอบนะคะแสดงแนวคิดขึ้นมา จากนั้นเขาก็บอกว่าบรรจุขวดละเท่าไหร่คะลูกบรรจุขวดละ 0.25 ลิตรนำมาเขียนแยกมาบรรจุขวดละ 0.25 ลิตรจากโจทย์นะคะตามลำดับขั้นตอนแล้วขายขวดละเท่าไหร่คะขายขวดละ15 บาท ขายหมดพอดีโดยลงทุนไป505 บาท 50 สตางค์ นำมาเขียนเลยค่ะถามว่าจะได้กำไรเท่าใด โอ้เอาละเราก็เริ่มมาทำทีละขั้นตอนค่ะมาดูที่จุดแรกก่อนออมสินนำน้ำมะพร้าว20 ลิตรบรรจุขวดขวดละ 0.25 ลิตรนั่นหมายความว่าเราต้องหาให้ได้ก่อนใช่ไหมคะว่าได้กี่ขวดใช่ไหมลูกโดยนำ20 กับ 0.25 มาทำไมกันคะถึงจะได้จำนวนขวด ก็คือนำมาหารนั่นเองนะคะนำมาหาร 20 หารด้วย 0.25 จะได้จำนวนขวดขึ้นมา พอได้จำนวนขวดแล้วนะคะมาขั้นตอนต่อมาค่ะและขายขวดละ15 บาทขายขวดละ15 บาทหมดพอดีด้วยเขาจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทเราก็เอาจำนวนขวดที่เราหาได้ขั้นตอนแรกมาทำไมกับ15คะลูก มาคูณกันนั่นเอง นะคะมาคูณกับ15ก็จะได้จำนวนเงินที่ขายได้ใช่ไหมคะจะได้จำนวนเงินที่ขายได้ เนาะพอเข้าใจลำดับขั้นตอนนะคะตอนแรกหาจำนวนขวดพอได้จำนวนขวดแล้วนำจำนวนขวดมานะคะเพราะเขาขายขวดละ15 บาทจะขายได้กี่บาทเอามาคูณกับ15ก็จะได้จำนวนเงินที่ขายได้ทั้งหมด คราวนี้ถามว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ จะได้กำไรเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเอาจำนวนเงินที่ขายทั้งหมดได้ลบต้นทุนใช่ไหมคะลูกนะคะเอาจำนวนเงินที่ขายทั้งหมดได้ค่ะพอได้ปุ๊บก็นำมาลบกับเงินที่ลงทุนไป เราก็จะได้คำตอบของกำไร นะคะให้นักเรียนลองดูกระบวนการแนวคิดในข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะลองย้อนกลับนะคะย้อนดู YouTube อีกทีหนึ่งนะว่าแต่ละขั้นตอนมาได้อย่างไรนะคะ พอเราได้แนวคิดแล้วนักเรียนเขียนแนวคิดเลยค่ะ กด stop ก่อนก็ได้นะคะแล้วเขียนไปพร้อมๆกันค่ะให้เสร็จเมื่อเสร็จแล้วก็กดเปิดดู YouTube ต่อค่ะ นักเรียนคงเขียนกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะมาที่วิธีทำค่ะให้นักเรียนเขียนวิธีทำค่ะแล้วเราจากแนวคิดเมื่อกี้นี้เรามาเรียบเรียงวิธีทำกันค่ะนะคะเริ่มต้นเลยโจทย์กำหนดอะไรมาให้นะออมสินนำน้ำมะพร้าว20 ลิตรบรรจุขวดละ 0.25 เอามาเลยค่ะบรรทัดแรกไม่ต้องแยกเป็น2บรรทัดก็ได้ค่ะนะคะทีนี้เราก็จะได้อะไรคะขั้นตอนแรกก็คือจะได้ทั้งหมดกี่ขวดใช่ไหมลูกได้น้ำมะพร้าวทั้งหมดกี่ขวดนำ2จำนวนนี้มาทำไมกันคะจากแนวคิดเลย นำ20มาหารกับ 0.25 เอาละมากระดาษทดค่ะ ก่อนอื่นการหารทศนิยมตัวหารห้ามติดจุดทศนิยมต้องเลื่อนตำแหน่งไป1 2เลื่อนมาตรงนี้ก็จะได้25ส่วน20เลื่อนไป2ตำแหน่งจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเลื่อนไป1 2กลายเป็น 2,000 เอาละจากนั้นเราก็ไปตั้งหารกันในกระดาษทดกันค่ะ 2,000 หารด้วย25ค่ะลูก25 25มาดูนะคะ25คูณอะไรได้20ไม่มีขยับมาเป็น200 25คูณอะไรได้200มาคิดกันค่ะ ใครจะดูแม่สุคูณก็ได้นะคะ มาดูค่ะคุณครูก็จะลองดูคร่าวๆจากตัวแรกถ้า5ก็เป็น10โอ้อีกไกลเลย6เป็น12เป็น120ถ้า7 140ถ้า8 160ถ้า9 180แต่อาจจะเกินได้เพราะฉะนั้นลองดู8ดูค่ะมาดู8กันก่อนนะ8 5 40ใส่0ทด4 8 2 16เห็นไหมคะ160บวกอีก4เป็นเท่าไหร่คะ200อ้าวพอดีเลยเห็นไหมคะไม่จำเป็นต้องไปหาขั้นตอนต่อไป9อีกหรือ10อีกเลยก็ได้แล้วเป็น8ก็เป็น25คูณ8เป็น200ปรากฏว่าเหลือ0อีก1ตัวและ25คูณอะไรได้0 25 0ได้0ง่ายเลยเนาะ ก็ตอบเลยค่ะตรงนี้ได้กี่ขวดคะลูกเอา80ไปใส่ในคำตอบค่ะได้80ขวดค่ะ พอได้จำนวนขวดแล้วใช่ไหมคะเนี่ยเราได้ตัวแดงแล้วใช่ไหมคะจากแนวคิดก็เอาหาว่าขายได้ทั้งหมดกี่บาทใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าขายขวดละเท่าไหร่คะ15บาทนำมาเขียนก่อนค่ะขายขวดละ15บาทก็จะได้เงินใช่ไหมลูกขายได้เงินเอา80มาคูณกับ15หรือ15คูณ80ก็ได้ อันนี้น่าจะคูณกันได้เนาะใส่0รอไว้8 50ใส่0ทด4 8 1 8อีก4เป็น12ก็จะกลายเป็น 1,200 บาท พอได้ 1,200 บาทแล้วทำยังไงต่อคะเขาถามว่าขายหมดเลยโดยที่ออมสินลงทุน505 บาท 50 สตางค์นำมาเขียนก่อนค่ะออมสินลงทุนไป505 บาท 50 สตางค์นะคะจะได้กำไรเท่าไหร่ดังนั้นจะได้กำไรนำเห็นไหมคะนำกระบวนการนี้แนวคิดของเรานี้มาตอบพอเอาจำนวนเงินลบด้วย505คือ 505.50 มาลบกันค่ะ คุณครูจะลบให้ดูในกระดาษทดนะคะเพื่อเป็นการทบทวนการลบทศนิยมเนาะเผื่อใครจะยังไม่เข้าใจ นะคะอาจจะลืมในกระบวนการลบลองดูค่ะ1,200 ตั้ง ลบด้วย505 5 5คือหลักร้อย500 0หลักสิบ5หลักหน่วย จุดทศนิยม ผู้ขาตรงนี้ไม่เห็นมีจุดเลยค่ะใส่ได้เลยค่ะลูก บอกแล้วว่าจำนวนนับมีทศนิยมอยู่ข้างหลังสุดนะคะแล้วตรงนี้5คู่ขาตรงนี้ใส่เลขอะไรคะก็ศูนย์ลงไปเลยค่ะลูก เพื่อสะดวกในการลบเนาะ แบบนี้ เห็นไหมคะทำได้เลยหรือถ้าตรงนี้มีเลขอีกก็ใส่ศูนย์ข้างบนได้อีกนะคะมาลบกันค่ะ0ลบ0เหลือ0 0ลบ5ได้ยืมปึ๊บยืมขั้นตอนตามลำดับตรงนี้เหลือ1อันนี้ยืมมาเหลือ9อันนี้ก็เหลือ9อันนี้มากลายเป็น10 10ลบ5เหลือ5เจอจุดทศนิยมใส่จุดทศนิยมไม่ใช่ลบไม่ใช่จุดลบจุดนะคะใส่จุดทศนิยม9ลบ5เหลือ4 9ลบ0เหลือ9 1ลบ5ไม่ได้อันนี้มากลายเป็น11 11ลบ5เหลือ6ก็ตอบได้เลยค่ะว่า 694.50 หรือ 694 บาท 50 สตางค์นั่นเอง ค่ะ คำตอบก็ตอบได้เลยค่ะ 694.50 บาทนะคะให้นักเรียนมาดูข้อที่3กันต่อนะคะสำหรับข้อ3นี้เดี๋ยวเราจะมาทำแนวคิดพร้อมๆกันค่ะส่วนวิธีทำคุณครูอยากให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองนะคะ มาเริ่มที่แนวคิดกันค่ะ จากโจทย์ รถตู้โดยสารประจำทางคันหนึ่งวิ่งจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปสถานีขนส่งจังหวัดสมุทรสงครามเป็นระยะทาง 82.4 กิโลเมตรถ้ารถตู้คันนี้วิ่งไปกลับ3รอบและน้ำมัน1ลิตรใช้วิ่งได้ระยะทางเฉลี่ย 9.6 กิโลเมตรรถคันนี้ใช้น้ำมันกี่ลิตร โจทย์ยาวๆแบบนี้เรามาแบ่งแนวคิดเป็นขั้นตอนกันดีกว่านะคะเริ่มแรกมาดูระยะทางที่รถตู้วิ่งกันก่อนค่ะระยะทางที่รถตู้วิ่งได้ก็คือ 82.4 กิโลเมตรนักเรียนก็นำมาเขียนค่ะให้นักเรียนเขียนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าทำไมคะลูกรถคันนี้วิ่งไปกลับ3รอบนำมาเขียนค่ะคำว่าวิ่งไปกลับ3รอบนักเรียนก็ต้องทราบแล้วว่าวิ่งทั้งหมดกี่เที่ยวคะ ก็นำ2มาคูณใช่ไหมลูก3คูณ2เป็น6เที่ยวนั่นเองนะคะเป็นระยะทางทั้งหมด ต่อมาน้ำมัน1ลิตร น้ำมัน1ลิตรวิ่งได้ระยะทางเฉลี่ยเท่าไหร่คะ 9.6 กิโลเมตร นำมาเขียนคำถามถามว่ารถคันนี้ใช้น้ำมันกี่ลิตร ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะเราก็ต้องมาหาระยะทางทั้งหมดของรถตู้ที่วิ่งใช่ไหมลูกทั้งหมด6เที่ยว1เที่ยวคือ 82.4 กิโลเมตรแล้ว6เที่ยวเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่คะนำ2จำนวนนี้มาทำไมกันคะลูกนำมาคูณกันก็จะได้ระยะทางทั้งหมด พอได้ระยะทางทั้งหมดแล้วเราก็ทราบแล้วว่าน้ำมัน1ลิตรเนี่ยวิ่งได้เฉลี่ย 9.6 และถ้าระยะทางทั้งหมดที่เขาวิ่งจะต้องใช้น้ำมันกี่ลิตรหนูต้องเอาระยะทางทั้งหมดมาทำไมกับ 9.6 คะ นำมาหารกับ 9.6 ใช่ไหมคะลูกแล้วเราก็จะได้จำนวนน้ำมันที่เขาใช้ทั้งหมดนี่คือแนวคิดของข้อที่3ค่ะ หลังจากนี้คุณครูอยากให้นักเรียนนำแนวคิดนี้ไปเขียนวิธีทำค่ะ นะคะให้นักเรียนเขียนวิธีทำด้วยตนเองนะคะโดยการดูแนวคิดแล้วมาฝึกทำที่วิธีทำข้อที่3นะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจให้นักเรียนเปิดย้อนดู YouTube ไปนะคะในข้อ1ข้อ2และนำมาประยุกต์ใช้ในกับข้อ3หรือไม่ก็นำไปศึกษาที่โปรเจกต์14หรือในหนังสือที่เล่ม1ก็ได้นะคะ แต่ถ้าสงสัยจริงๆไม่เข้าใจมากๆก็โทรไลน์มาถามคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ